แท้ง300 ครับสำหรับเย็นวันอาทิตย์คันสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ล้อ Fuel Rebar ครับรัดยาง Toyo AT3 ที่เป็นไฮไลท์เลยนี่ครับสีเทา gunmetal ครับเฟี้ยวแน่นอนครับติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับกับล้อ Fuel Rebar มาในไซส์ 17 ครับเดี๋ยวมาดูยางกันดีกว่าครับ fitment ลงตัวสวยกำลังดีครับส่วนตัวยางเนี่ยที่คุณลูกค้าเลือกใช้เป็น 265 70 R17 ครับเป็น Toyo Open Country AT3 คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นแก้มดำชอบดูดุครับเลยทำให้ล้อเด่นขึ้นมานี่เลยเป็น Fuel Rebar ขอบ 17 คูณ 9 off 1ครับ6รู139ใส่ได้เลยตรงรุ่นตรงสเปคครับเป็นสีเทา gunmetal ครับนี่สีสวยมากแอด confirm อย่างเฟี้ยวเลยครับนี่ยิ่งออกแดดนะครับแยงตาแตกแน่นอนครับฝาล้อ Fuel ชัดเจนเดี๋ยวพาไปดู fitment รอบคันกันดีกว่าครับ ฝากถึงคุณลูกค้านะครับที่กำลังมีแนวทางอยากแต่งแท้ง300ของคุณให้หล่อดุดันแบบนี้ทักมาครับที่ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับขอบ 17 ขอบ 18 ขอบ 20 มีครบเลยครับ